สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ตอนนี้กะอยู่ที่ช่องของสาวกุ้งปากเซนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กุ้งกะสิมาเล่าถึงความรู้สึก หรือว่าความประทับใจสิ่งใดกับประเทศไทย แล้วกะอีกอย่างหนึ่งเนาะ มี FC ท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นถามกุ้งเข้ามาว่า อยากรู้ว่าสาวกุ้งนั้นมีความรู้สึกจั่งใดกับคนไทย และกะประเทศไทยนั่นเอง กุ้งกะสิขออนุญาตมาเล่าในคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นกุ้งก็ต้องขอโทษ FC เนาะ ที่ว่ามาตอบช้า หรือว่ามาอัดคลิปลงช้านะ เพราะว่าช่วงนี้กุ้งกะบ่ค่อยมีคลิปลงเลยเนาะพี่น้อง หนึ่งกะฟ้าฝนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กะฝนตกเกือบคู่มื้อเลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งกะกุ้งกะเลิกงานมาดึกแน่ กุ้งกะได้เมื่อยๆ กะได้บ่ค่อยมีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กุ้งก็ต้องขอโทษขออภัย กะจั่งใดกะอย่าฟ้าวลืมกันเด้อเนาะ มื้อนี้กุ้งกะสิมาเว้าถึงว่ากุ้งนั้นรู้สึกจั่งใดกับประเทศไทย หรือว่ารู้สึกจั่งใดกับคนไทยน่ะเนาะ ก่อนอื่นกุ้งกะสิเว้าถึงการเดินทางเข้าประเทศก่อนเนาะ ซึ่งกุ้งเนาะกะได้เดินทางมา หรือว่าจากประเทศลาวเนาะ พรมแดนไทยลาวนั่นเองเนาะ ที่ ตม. ช่องเม็ก หรือว่าด่านช่องเม็ก ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองเนาะ ซึ่งกุ้งกะเดินทางมาจากนั่นน่ะเนาะ พรมแดนไทยลาวนั่นเองเนาะ บัดนี้กะอีกอย่างหนึ่งเนาะ กุ้งกะสิติดคำว่าเนาะแน่เนาะ มี FC หลายคนเนาะ มาถามกุ้งเข้ามาว่า เป็นหยังคือมักเว้าเนาะ บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้อง แบบว่ากุ้งแบบติดคำว่าเนาะ เนาะ อิหยังประมาณนี้เนาะ จั่งใดก็ <laughs> มันคือมันแบบว่าเว้าแบบมันติดปากหั้นนะพี่น้อง กุ้งก็สิขอเว้าถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทย หรือว่าการที่เฮาว่าจะเข้าประเทศ หรือว่าออกนอกประเทศเนาะ หนึ่งก็ต้องผ่านด่าน ตม. หรือว่า ตม. ตรวจคนเข้าเมืองนั่นเองเนาะ ซึ่งกุ้งรู้สึกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเนาะ หนึ่งกะมีระเบียบ สองมากะให้คำแนะนำดี สามมากะเป็นกันเองเนาะ ซึ่งหนึ่งนี่กะตอนคือปีแรกๆ เลยเนาะ ที่กุ้งเข้ามาเนี่ย กุ้งกะบ่ฮู้จักหยังดอกพี่น้อง แบบมากับญาติที่บ้านเดียวกันหั้นนะ ลาวกะมาเฮ็ดงานอยู่ไทยโดนแหละ แต่ว่าลาวกะมีบัตรแบบบัตรวีซ่าน่ะ เป็นพาสปอร์ตแบบวีซ่านะ มันกะสิผ่านด่านได้ง่ายแม่นบ่ แต่ว่ากุ้งกะมีแค่บัตรสปอร์ต บัตรท่องเที่ยวธรรมดานะ บ่ทันได้เฮ็ดบัตร บ่ทันได้มีแบบ เฮาเข้ามาแรกๆ เนาะ เพิ่นกะตอนนั้นกุ้งกะแบบว่าอายุยังน้อยๆ อยู่นะ แบบบ่ทันได้ บ่ทันได้แบ บอายุยังน้อยอยู่หั้นนะพี่น้อง แบบเอื้อยก็บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปนี่เพิ่นสิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นคอยถามเฮาแล้วว่าคอยแนะนำเฮาหั้นนะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดไปตามระเบียบของเพิ่นเนาะ ซึ่งกุ้งตอนนั้นกุ้งก็รู้สึกย้านนะพี่น้อง หนึ่ง เฮาบ่เคยมา สอง เฮาบ่ฮู้ว่าเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเพิ่นสิแบบว่าเพิ่นสิฮ้ายบ่ หรือว่าเพิ่นสิเป็นแนวใด กุ้งเฮาก็บ่ฮู้หั้นนะ พอเข้ามาแล้วเนาะ แบบว่าเฮ้ย แบบมันก็ต่างจากที่เฮาคิดเนาะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไทยนี่เพิ่นมีความใส่ใจเด้พี่น้อง ที่กุ้งสังเกตเนาะ แบบว่ามีความใส่ใจ เพิ่นก็สิถามเฮาแล้วว่าสิไปทางใด สิไปจังหวัดใด ไปเฮ็ดงานหยัง ไปอยู่กับไผ แบบว่าเพิ่นก็ถามว่าอยู่กับเอื้อยกับน้องบ่ เพิ่นก็สิถามหมดเนาะว่าไปกะระมัดระวังแหน่เด้อ ไปทางไทยนี่ แบบว่าเพิ่นก็ให้คำแนะนำดีเนาะว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทย สามมาก็เป็นกันเอง ก็คือเพิ่นสิเว้าแบบ คือที่ ตม. ช่องเม็กเนาะ ก็ยังด่านมันเป็นด่านติดกันเนาะ เพิ่นก็สิเว้าลาวเว้าอีสานอิหยังประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ฮ้ายเด้พี่น้อง เพิ่นก็เว้าแบบเว้าดีเนาะ อันนี้ก็กุ้งรู้สึกว่าประทับใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยนั่นเองเนาะ ต่อมากุ้งก็สิเว้าถึงความตื่นตาตื่นใจสำหรับการเดินทางเนี่ยเนาะ ซึ่งที่อันดับแรกที่สังเกตเห็นนั่นก็คือถนนหนทางพี่น้อง ถนนหนทางที่เมืองไทย กุ้งรู้สึกว่ามันต่างกันกับจากเมืองลาวหั้นนะพี่น้อง ซึ่งกุ้งก็รู้สึกมักหรือว่าประทับใจในถนนหนทางทางฝั่งไทยนี่หลายเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็แตกต่างจากบ้านกุ้งหลายเนาะ เพราะว่าบ้านกุ้งเองก็มันก็เป็นถนนสวนทางธรรมดา ถนนเลนเนาะ แต่ตัวเมือง ในตัวเมืองก็สิมี ก็มันก็บ่กว้างใหญ่ส่ำคือกุงเทพนะ หรือว่าคือเมืองไทยหั้นแหละพี่น้อง ซึ่งก็มันก็สิเสียอย่างหนึ่งเนาะ ในการสัญจรของเมืองไทยก็รถมันก็สิติดแหน่เนาะ เพราะว่ามันเป็นประเทศที่ว่าเพิ่นพัฒนาเนาะ มีธุรกิจหลายหั้นแหละพี่น้อง แบบหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ รถมันก็สิติดแหน่เนาะ ซึ่งเข้าไปในตัวกรุงเทพนี่ก็คือรถก็จะแฮ่งติดเนาะพี่น้อง ก็กุ้งรู้สึกมักในถนนหนทางทางเมืองไทยหลายเนาะพี่น้อง กุ้งก็รู้สึกดีใจเนาะพี่น้องที่ได้มีโอกาสเนาะ ได้เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเนาะ หนึ่งก็คือประเทศไทยเนาะ มีงานให้เฮาเฮ็ดตลอดเนาะ มีงานให้เฮาหลากหลาย แบบว่าให้เฮาเลือกเฮ็ดตลอด เลือกเฮ็ดหั้นนะพี่น้อง แบบว่าถึงเมื่อก่อนเนาะ สมัยเมื่อก่อนเนาะ กุ้งกะสิบ่ได้ บ่ได้ ถึงสมัยเมื่อก่อนเนาะ กุ้งจะบ่ได้ค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทก็ตามเนาะ แต่ว่าเฮากะมีเงินกะพอได้เก็บหั้นนะพี่น้อง พอได้เก็บส่งให้พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งเฮาเนาะ ได้พอได้ใช้ได้กินได้อยู่เนาะ กุ้งกะรู้สึกดีใจเนาะที่ว่าได้เข้ามามีโอกาสนะพี่น้อง ได้เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเนาะ ถึงสิว่าลาวเวียดนามเป็นพี่น้องกันซี้นะ แบบเป็นพี่เป็นน้องกัน แต่ว่ากุ้งก็ยังบ่เคยแบบว่าที่จะได้เข้าไปทำงานที่ประเทศเวียดนามปานใดเนาะ แต่ว่าประเทศไทยนี่กุ้งรู้สึกว่าดีหั้นนะพี่น้อง แบบว่ามีงานให้เฮาเฮ็ดตลอดนะ แบบสามารถให้เฮามีเงินเก็บเงินใช้อิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง ตอนนั้นเนาะ กุ้งกะถึงสิบ่ได้เงินเดือนหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทคือคุมื้อนี้เนาะ ก็คือตอนนั้นกุ้งกะสิได้เงินเดือนเพียงแค่ 4,000 บาทเนาะพี่น้อง กุ้งกะรู้สึกดีใจเนาะ เพราะว่ามันเป็นเงินจากเหื่อแฮงของเฮาเนาะ ที่ว่าจากการทำงานนั่นแหละ จากการทำงานของเฮาเองเนาะ กุ้งกะรู้สึก ถึงมันสิบ่หลายสำหรับไผเนาะ แต่ว่ามันกะหลายสำหรับกุ้งในสมัยนั้นเนาะ บาดนี้กะต่อมาเนาะ อีกอย่างหนึ่งกุ้งกะรู้สึกดีใจเนาะ ดีใจแล้วกะประทับใจอีกอย่างหนึ่งของเจ้านายหรือว่าเถ้าแก่น่ะเนาะ อันนี้กะตั้ง กุ้งกะสิเว้าถึงในอดีตแหน่ หรือว่าในปัจจุบันแหน่เนาะ หนึ่งกะเฮามาทำงานจั่งซี้เนาะ แบบว่าบางครั้งบางคราวมันกะมีความจำเป็นหั้นนะพี่น้อง ความจำเป็นที่ว่าเฮากะต้องใช้เงินเนาะ บางทีกะทางญาติทางบ้านเพิ่นกะมีความเดือดร้อนต้องการใช้เงินจั่งซี้นะ มันกะเป็นช่วงที่ว่าบางทีอาจจะเป็นต้นเดือนเนาะ แบบว่าเฮากะมีความจำเป็นเนาะ แบบว่าอยากขอเพิ่นเบิกล่วงหน้าจั่งซี้นะ ซึ่งตอนนั้นกะ ตอนที่เฮาสิเบิกกะ กุ้งกะคิดหลายอย่างเนาะ แบบว่าเฮากะบ่ฮู้นะว่าเพิ่นสิให้เฮาบ่ ว่าหลังจากที่เฮาขอไปแล้ว เพิ่นสิให้เฮาบ่ เฮากะคิดหลายอย่าง แต่ว่าโดยความจำเป็นเนาะ มันกะต้องบอกเพิ่นเนาะ บอกเพิ่นกะ เพิ่นกะใจดีนะพี่น้อง เพิ่นกะให้กุ้งเบิกล่วงหน้า กุ้งรู้สึกว่าประทับใจในสิ่งนี้หลายเนาะ สำหรับการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทย หรือว่าน้ำจิตน้ำใจของฝั่งไทยเพิ่นเนาะ ที่เคยให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเนาะ ซึ่งหนึ่งที่กุ้งฮับฮู้สิว่าก็คือเป็นเหตุการณ์น้ำท่วม หรือว่าเขื่อนแตกที่ สปป. ลาว เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาเนาะ กุ้งก็รู้สึกประทับใจหลายเนาะ บ่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือภายในประเทศ หรือว่า นอกประเทศเนาะ ที่กุ้งได้ຮັບຮູ້ມາ ກຸ້ງກະຮູ້ສຶກປະທັບໃຈໃນຂໍ້ນີ້ຫຼາຍ ໃນການຊ່ວຍເຫຼືອຂອງຄົນໄທເນາະ ເພິ່ນເຄີຍຊ່ວຍເຫຼືອແກ່ຄົນລາວເຮົາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂໍ້ຕໍ່ມາເນາະ ກຸ້ງກະຊິເວົ້າເຖິງປະທັບໃຈ ມາລະຍາດຂອງຄົນໄທເນາະ. ໜຶ່ງກະຄືຄົນໄທມີມາລະຍາດຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໃນການເວົ້າຈາ ຫຼືວ່າການໃຫ້ກຽດຜູ້ອື່ນ ຫຼືວ່າການເວົ້າຈາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໜຶ່ງກະຄື ບໍ່ວ່າຈະເລີ່ມຕັ້ງແຕ່ເດັກນ້ອຍເນາະ ຊຶ່ງຕົວກຸ້ງເອງນັ້ນກະເຄີຍລ້ຽງເດັກນ້ອຍມາກ່ອນເນາະ ເຄີຍລ້ຽງພີ່ລ້ຽງເດັກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນັ້ນນ້ອງກະອາຍຸປະມານ 2 ຂວບ ຫຼືວ່າ 2 ປີເນາະ ຊຶ່ງກຸ້ງກະເຄີຍລ້ຽງເດັກນ້ອຍມາເນາະ. ກຸ້ງກະຮູ້ສຶກວ່າເດັກໄທເນາະ ເພິ່ນແບບວ່າຫຍັງ ມີມາລະຍາດໃນການເວົ້າເນາະ ຄືໜຶ່ງເນາະ ກ່ອນທີ່ວ່າຈະໄປໂຮງຮຽນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະ ນ້ອງຫັ້ນນະ ກໍຕ້ອງລາພໍ່ ຫຼືວ່າກາບສະຫວັດດີເພິ່ນກ່ອນເນາະ ກ່ອນທີ່ຈະໄປໂຮງຮຽນ ຫຼືວ່າຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເລີກໂຮງຮຽນ ເພິ່ນກໍສະຫວັດດີກ່ອນເນາະ ຈຶ່ງໃຫ້ສະແດງໃຫ້ເຫັນວ່າເດັກນັກຮຽນໄທ ຫຼືວ່າເດັກນັກຮຽນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນແບບວ່າ ເພິ່ນຖືກຝຶກມາແບບແຕ່ເລັກແຕ່ນ້ອຍເນາະ ແບບວ່າມີລະບຽບ ມີມາລະຍາດໃນການເວົ້າເນາະ ຊຶ່ງກະແຕກຕ່າງຈາກບ້ານກຸ້ງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ນຳໃຊ້ປານໃດເນາະ ເພາະວ່າ ຊຶ່ງຕົວກຸ້ງເອງກະບໍ່ເຄີຍເວົ້າເນາະ ແບບຮຽບຮ້ອຍ ບໍ່ເຄີຍໄຫວ້ພໍ່ໄຫວ້ແມ່ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄປໂຮງຮຽນຈັກເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຮູ້ສຶກວ່າມີແບບວ່າມີມາລະຍາດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສອງມາກະຄືເພິ່ນໃຫ້ກຽດເນາະ ໃຫ້ກຽດເຮົາໃນການຮຽກ. ຊຶ່ງເມື່ອກ່ອນເນາະ ຕົວກຸ້ງເອງເນາະ ກະໄດ້ເຮັດງານຮ້ານອາຫານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເວລາທີ່ວ່າລູກຄ້າເນາະ ເພິ່ນຕ້ອງການຫຍັງເພີ່ມ ຫຼືວ່າຕ້ອງການສິ່ງໃດເນາະ ສາມາດຮຽກຂໍເພີ່ມໄດ້ເນາະ. ກະຄືແບບວ່າຂອງໝົດຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເພິ່ນກະຊິຂໍເຮົາເນາະວ່າ ພີ່ໆ ຂໍນີ້ໜ່ອຍຄ່ະ ພີ່ໆ ຂໍນີ້ໜ່ອຍຄັບ ຊຶ່ງປະມານນີ້ເນາະ. ຊຶ່ງຕອນເດັກໆເນາະ ທີ່ກຸ້ງເຂົ້າມາ ກຸ້ງກະບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະວ່າເປັນຫຍັງເນາະ ເພິ່ນຄືເອີ້ນເຮົາຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ແບບວ່າເບິ່ງໜ້າເຮົາແບບອາຍຸຫຼາຍບໍ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະ. ຊຶ່ງກຸ້ງກະບໍ່ຄ່ອຍເຂົ້າໃຈເນາະ ພໍຫຼັງໆມາກຸ້ງກະ ອໍ ກຸ້ງກະໄດ້ເຂົ້າໃຈວ່າມັນເປັນມາລະຍາດຂອງການໃຊ້ພາສາເພິ່ນເອງເນາະ ແບບວ່າມັນກະດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບການໃຊ້ພາສາແບບນີ້ເນາະ. ຊຶ່ງບ້ານກຸ້ງກະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ນຳໃຊ້ດອກເນາະ ແບບນັ້ນກະເປັນເວົ້າກັນແບບເວົ້າກັນທຳມະດານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕໍ່ມາເນາະ ກະເປັນເລື່ອງອາຫານການກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊຶ່ງອາຫານການກິນທາງຝັ່ງໄທ ມັນກະຄ້າຍໆຄືກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກັບທີ່ບ້ານກຸ້ງເນາະ. ເປັນຕົວຢ່າງຄື ໜຶ່ງ ເຮົາສົມມຸດວ່າເຮົາຢາກກິນກົບກິນຂຽດຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນກະມີໃຫ້ເຮົາກິນເນາະ ແບບວ່າແບບວ່າໄປຕະຫຼາດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແບບໄປຕະຫຼາດມັນກະຊິມີເຄື່ອງສຳລັບ หมายถึงว่าอากาหารการกินมันก็สิคล้ายๆคือกันกับบ้านกุ้งเนาะ อย่างเช่นอยากหน่อไม้จั่งซี้นะ เช่นว่าอยากกินแกงหน่อไม้ หรือว่าอยากหน่อไม้เนาะ หนึ่งก็เฮาบ่ต้องไปมุดป่าหาขุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบว่าเพียงแค่เฮาไปตลาดนั่นแหละ หรือว่ามันสิมีขายตามที่ว่าเพิ่นขายของสดนั่นเองเนาะ กุ้งรู้สึกว่ามันสะดวกสบาย แล้วก็อาหารการกินมันก็คล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาเนาะ กุ้งก็รู้สึกว่าในเรื่องภาษานี่แหละพี่น้อง แบบการใช้ภาษาเนาะ มันก็สิคล้ายๆคือกันหั้นน่ะ ภาษาอีสานกับภาษาลาวก็ถ้าบ่อันนี้ก็มันก็สิเป็นภาษาเดียวกันเนาะ มันก็หนึ่งก็ลาวนี่ คนลาวนี่ 90% จะอ่านภาษาไทยออกเนาะ แต่ว่า 50% ก็สิเขียนภาษาไทยบ่ถูกต้องหมดทุกอย่างเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็พออ่านออกเขียนเป็นเนาะ อันหนึ่งก็นี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นภาษาใกล้เคียงกันหั้นนะพี่น้อง แบบก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาก็อ่านออกเขียนเป็นหั้นนะพี่น้อง กุ้งคิดว่าเนาะ ข้อนี้มันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ดีสำหรับการสื่อสารเนาะ เพราะว่าภาษาไทยกับภาษาลาวมันก็คล้ายๆกันเนาะ บ่ว่าจะเป็นหลักการเขียนหรือว่าหลักการอ่านเนาะ มันก็คล้ายๆกันหั้นเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เนาะ กุ้งก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่ากุ้งเว้าผิดประการใดเนาะ กุ้งก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้นำเด้อ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวปากเซแหน่เด้อพี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กุ้งก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย สบายดี.